Almera รุ่น อี แอล นะครับใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับของแถมครบพร้อมขับฟรีไปเลยนะครับสามเดือน สวัสดีครับผมบูมนะครับนิสสันชอเอราวัณสาขานครปฐมครับวันนี้จะพามาชมนิสสัน Almera รุ่น อี แอล นะครับใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมนะครับขับฟรีไปเลยสามเดือนครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ Almera นะครับทักมาหาบูมได้นะครับแคมเปญนี้บูมรับประกันได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเบอร์และไลน์ของบูมอยู่หลังท้ายคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ Almera รุ่นนี้จะเป็นรุ่น อี แอล นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีของเตือนก่อนการชนพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินมานะครับนี่ กระจังหน้าเป็นทรง V Motion สีดำเงานะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับนี่จะดูค่อนข้างพรีเมียมหน่อยนะครับนี่ ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบห้านะครับ ถ้าสังเกตคือตัวสัญลักษณ์โลโก้นิสสันของเรานะครับก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายและขวานะครับนี่ นี่จะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังตัวรถนะครับ มีจุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งเลยห้องเก็บสัมภาระกว้างมาก นี่นะครับ ของรุ่น อี แอล นะครับนี่ เราจะมี cruise control มาให้แล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว อี แอล เลย ตัว Start เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ รุ่น อี แอล นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับถุงลมนิรภัยนะครับมีมาให้ถึงหกลูกเลยนะครับ